สวัครับเะเยไีโตกนเลยเนี่ยเด็นไย่เนี่ยเล้วเมือจะเีเี้ยเนี่ยแล้วมนยจะคู่อะไรเนี่ยจะคู่นบ้ามกเลยอยเนี่ยเดียวงมืเราแบบใตมีผูเลยนี่ย็วเมอนจะเชีงเง้เน่ยจเีเงน่เลยเนี่อยู่นนี้เรามีู้ตยเร้งเนี่ยีู้เเนมนีมาเลยดินีมาเลยดิมีตเนมนีมาเลยดินีมาเลย ปัญาเลยมีบุตรด้รมั้งต้นแ้าพี่พวยนะไรอม้ัล้ลาเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชื่อได้เชื่อได้ยังหมันนี่อมูยาลูเนาะมันี่อมูยาลูเราดิมเนี่ยไอ้ดิมมูยยาได้หามีบุตรต่ยเนี่ยชอบเลยามาดมัอ่าาเลยมลีมันเตี้ยสิยัรมั้มาลยไม่สวยไม่ดูเอไม่ดูเลยเฮ้ยเอาอะไร เออตัวเซเล่เซเล่ไม่ดิเซเล่เหมือนกันแค่ไม่ดิเซเล่โอเคโอเคโอเคย่านว่าม้วยหวายเลยม้วยหวายก็ฉิฉาแกะเลยม้วยหวายเนี่ยย่อยยัดชะเลเลยโดล่าเลยเข้าไปใส่บาร์กี่เลขข้อข้อเค้าเรียกขันผู้ย่านน่ะชาวสวยวินน่ะมันน่ะเหมือนกันวินน่ะเอาวินน่ะนั่นมันทั่วเลยนั่นไม่เป็นไอ้นี่เลยนี่จะคู่นะ

มาดิมาไอีเซตไปกว่าดิมานีปูแล้วจะขู้บ้าเอาลช่อะไรือมึงอาจะแช่งกดร้อมเบิรนรือนีนปาเซตตนอ่ะเนาะนี่ในไอซีวอยู่ดนี่เราไอจีเดียนี้ขูดอาจะไอจีชอบกจะมุ่ยว่าก็รู้จสูกไอจีเียมานยจีไวไอจีเีย ก็แคหนมาใช่เสนเส้เลยโอป้าเออเออเลอยขอเลียนอะไรนะนี่อะไรมันลาดลมาไอ้จีรีย์ยีดีเส้นส้นวปนี่าป้าปปาปาเลเลเล่นยเรววอยามาเอาลูกใช่เลยมะช่อกลองบอร์เลยอึ้น้าเวที่ชาละขาเว